อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ บทที่ 262 การแข่งขันระหว่างมหาวิทยาลัย การเฉลิมฉลองปีใหม่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ห่างออกไปเพียง1 เดือนเท่านั้น แม้ว่าระยะเวลาการหมุนและการโคจรของโลกอื่นจะแตกต่างไปจากโลกเล็กน้อย ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้ระบบปฏิทิน เดียวกันได้เมื่อระเบียบทางสังคมฟื้นคืนแล้ว ผู้อพยพก็จำวันหยุดตามประเพณีของตนได้ในไม่ช้า นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่การเชื่อมต่อที่พวกเขายังคงมีกับดาวเคราะห์บ้านเกิดของพวกเขา การเฉลิมฉลองปีใหม่มีชีวิตชีวาและยิ่งใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ โคมไฟสีแดงถูกแขวนไว้ทั่วถนนที่อยู่ห่างออกไปหลายสัปดาห์ และป้ายที่เต็มไปด้วยข้อความ ยินดีต้อนรับสู่ปีใหม่ ก็อยู่ทั่วทุกที่เช่นกันดอกไม้ไฟและแครกเกอร์ที่ทำจากผงสัตว์ประหลาดทุกประเภทถูกปล่อยสู่ท้องฟ้ายามโค ค่ำคืนเพื่อส่องสว่างด้วยสีสันอันสดใส เนื่องจากร้านค้ามีทรัพยากรมากมาย บ้านทุกหลังจึงมีกลิ่นหอมของเนื้อวัฒนธรรมการกินที่กินเวลานานนับพัน ปีในเมืองมังกรสร้างปฏิกิริยาทางเคมีที่น่าทึ่งเมื่อผู้คนพบเจอวัตถุดิบจากสัตว์ประหลาด ครอบครัวหนึ่งทำไส้กรอกหมูง้าวปีศาจในขณะที่อีกครอบครัวใช้วิธีการทำท่อย่างเพื่อปรุงสัตว์ประหลาดประเภท สัตว์เลื้อยคลานที่ชุ่มฉ่ำอย่างไม่น่าเชื่อ มีกระทั่งร้านค้าที่สร้างหม้อไฟที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 2 เมตร เพื่อให้ผู้คนสามารถปรุงเนื้อแรดเก เกราะเหล็กในนั้นได้ เมื่อข่าวชัยชนะจากแนวหน้าถูกส่งกลับไปพร้อมกับเนื้อ super beast แช่แข็งทุกประเภท ประชาชนทั่วไปก็ได้รับประโยชน์เช่นกัน เพราะเมื่อการพัฒนาพื้นที่ใหม่เป็นไปด้วยดี กระเป๋าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยเงิน พวกเขามองเห็นความหวังและเชื่อว่าตอนนี้พวกเขาสามารถได้ลิ้มรสสัตว์ร้าย แห่งฝันร้ายในตำนานแล้ว มันก็เหมือนกันสำหรับครอบครัวหมิง นับตั้งแต่ไปสู้ซินเริ่มได้รับการรักษาและสามารถเดินไปรอบๆได้อย่างราบรื่น เธอก็ตกหลุมรักการออกไปช้อปปิ้ง เธอไม่ชอบซื้อเสื้อผ้าหรือผลิตภัณฑ์เสริมความงาม แต่เธอชอบไปตลาดตามหัวมุมถนนซึ่งขายสินค้าในราคายุติธรรมหรือซัพพลายเออร์ เธอมีวิธีทำอาหารดีๆ ให้กับครอบครัวทุกวิธี เมื่อเธอได้ยินว่าลูกชายของเธอกำลังจะกลับบ้านอย่างมีชัยชนะในอีกไม่กี่วัน เธอได้เตรียมระเบียงที่เต็มไปด้วยงูดอง กิ้งก่าแห้งไส้กรอกหมูง้าวปีศาจและเนื้อแรดหุ้มเกราะเหล็ก เพื่อเติมเต็มสารอาหารทั้งหมดที่ลูกชายของเธอสูญเสียไปเดือน นอกจากนี้เธอยังใช้เครื่องเทศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะจากอีกโลกหนึ่งเพื่อเตรียมรสชาติประมาณ 20 ชนิดและให้ลูกสาวของเธอลองชิมอาหาร ซึ่งส่งผลให้เธอมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น 8 กิโลกรัม เด็กสาวกลัวมันมากจนเธอรีบวิ่งหนีทุกครั้งที่ได้กลิ่นเนื้อ แต่ถึงแม้เธอจะวิ่งหนีได้ตามปกติ แต่เธอก็ทำไม่ได้ในวันนั้น เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารปะเจียเฉา ก็นั่งที่โต๊ะอาหารอย่างเชื่อฟัง แม้แต่หมิงอี้ซานซึ่งมีงานยุ่งมากเพราะธุรกิจของบริษัทเติบโตขึ้น ก็ยังกลับบ้านตรงเวลาครอบครัวนี้เปิดโทรทัศน์และดูรายงานข่าวล่าสุดจากแนวหน้าด้วยสายตาเบิกกว้าง เฉาน้อยวันนี้น้องชายของคุณจะออกโทรทัศน์จริงๆเหรอ อัญญประกาศคู่ไปสู้ซินมอบกิ้งก่าแห้งให้ลูกสาวของเธอ แน่นอนว่าช่องกีฬาจะถ่ายทอดสดการแข่งขันน้องใหม่ระหว่างพันธมิตรของมหาวิทยาลัยทั้ง5และน้องใหม่จากมหาวิทยาลัย เมืองมังกรฉันได้ยินมาว่าสถานการณ์ในปีนี้จะแตกต่างออกไป เนื่องจากมีเด็กใหม่จำนวนมากถึงความก้าวหน้าในระหว่างการต่อสู้ การแข่งขัน5คนจึงไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายได้อย่างเต็มที่อีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนเป็นซูเปอร์ทัวร์นาเมนต์100-100 พวกเขาจะถ่ายทอดสดทั้งหมดด้วยซ้ำหมิงเฉาอยู่ในรายชื่อพันธมิตรของมหาวิทยาลัยทั้ง5ดังนั้นเราจะได้พบเขาในภายหลังอย่างแน่นอน อัญญประกาศคู่ปะเจียเกายื่นจิ้งจกแห้งให้พ่อของเธอ เมิ่งอี้ซานดูลำบากใจเขาเหลือบมองลูกสาวของเขาแล้วก็มองไปที่ภรรยาของเขา พวกเขาทั้งสองจ้องมองเขาอย่างไม่แสดงออก เขาทำได้เพียงกัดจิ้งจกแล้วฝืนยิ้มที่รักการทำอาหารของคุณค่อนข้างดีมันมีรสชาติที่ดี รสชาตินี้อร่อยมากเมื่ออาฉากลับมาเขาจะให้คุณผิดหวังถ้าเขาไม่กินอาหารบนระเบียงจนหมด
อัญประกาศคู่
ขณะที่เขาพูดภาพเหนือศีรษะจากทะเลสาบดวงดาวกระจัดกระจายและป่าเกรฟยาร์ดก็แสดงบนหน้าจอ พวกเขาทั้งหมดถูกยิงโดยโดรน ในขณะนั้นแนวหน้าทางเหนือได้หันกลับ180 องศาแล้วเมื่อเทียบกับตอนที่หมิงเฉาไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน มีการสร้างทางรถไฟ2สายและทางหลวง6คัน พวกเขาทอดยาวจากเมืองหลักไปยังทะเลสาบดวงดาวกระจัดกระจาย และเดินผ่านป่าเกรฟยาร์ดไปสู่คลื่นโหมกระหน่ำ ทุกวันทรัพยากรมากมายถูกส่งไปยังส่วนลึกของป่าข้างถนนสายหลัก เครื่องจักรก่อสร้างเหล็กอัตโนมัติที่มีน้ำหนักเกือบ 1,000 ตันขุดออกมาตัดกับท่อระบายน้ำและคลองใน ทะเลสาบดวงดาวกระจัดกระจายจากนั้นปั๊มน้ำที่มีแรงม้าสูงทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อสกัดน้ำที่สะสมอยู่ในหอ หนองน้ำให้มีขนาดเล็กลงและเผยให้เห็นโคลนสีดำอยู่ข้างใต้ โคลนมีสารอาหารที่สะสมมาจากสิ่งมีชีวิตและจุลินทรีย์ต่างๆที่ก้นบึงมานานหลายพันปี ตราบใดที่มันผสมกับเลือดสัตว์ประหลาดเนื้อหรือผงกระดูกรวมถึงปุ๋ยมันก็จะกลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ อ่อนอันไม่มีที่สิ้นสุด หนองน้ำแห้งและดัดแปลงชุดแรกมีเต็นท์เงินเป็นแถวนักพฤกษศาสตร์พืชไร้ธาตุและนักวิทยาศาสตร์การเกษตรได้ปลอ ลูกเมล็ดพันธุ์พืชไร้ธาตุดัดแปลงพันธุกรรมบนพื้นดินดังนั้นเมื่อฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงมาถึงพวกเขาจะเก กิจผลที่มีพลังวิญญาณจำนวนมหาศาล ป่าสุสานอันมืดมิดแต่เดิมถูกล้อมรอบและโจมตีโดยยอดมนุษย์และกองทัพมังกรแดงหลายครั้งดังนั้นสัตว์วิเศษเก กืบทั้งหมดรวมถึงพืชบริสุทธิ์ที่กินเนื้อเป็นอาหารซึ่งก่อให้เกิดภัยคุกคามจึงถูกฆ่าหรือไล่ล่าเข้าไปใน คลื่นคลั่งหรือออกไปในป่าต่อไป บางส่วนของป่าได้ถูกทำให้ราบเรียบแล้วโรงงานทำเหมืองและถลุงสถานีขนส่งพลังงานวิญญาณ และอุตสาหกรรมหนักอื่นๆที่มีศูนย์กลางอยู่ที่คริสตัลและโลหะจากโลกอื่น เริ่มถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อมีการนำเครื่องตอกเสาเข็มเครนเครื่องเจาะ เครื่องประกอบแบบโมดูล่าและเครื่องจักรก่อสร้างต่างๆเข้ามา จุดเริ่มต้นของเขตอุตสาหกรรมเพิ่งถูกจัดตั้งขึ้น สำหรับคลื่นโหมกระหน่ำแม้ว่าเมืองมังกรจะไม่สามารถพัฒนาได้ในขณะนี้ แต่ก็มีเรือบินหุ้มเกราะหลายร้อยลำบินอยู่เหนือมันทุกวัน เหตุผลหนึ่งคือการตรวจสอบว่ายังมีสัตว์วิเศษระดับสูงที่เร่ร่อนอยู่บนภูเขาหรือไม่ และอีกเหตุผลหนึ่งคือเพื่อรวบรวมพลังวิญญาณที่ยังคงพุ่งออกมาจากใต้ดิน พวกเขายังใช้สภาพแวดล้อมเหนือคลื่นบ้าคลั่งเพื่อทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเนื่องจากอากาศเหนือคลื่น บนบ้าคลั่งนั้นมีพลังวิญญาณจำนวนมาก1 เดือนหลังจากที่สนามแม่เหล็กพลังวิญญาณมีเสถียรภาพและการสื่อสารระหว่างแนวหน้าและแนวหลังคลี่คลาย สื่อและเว็บไซต์หลายแห่งเริ่มถ่ายทอดสดการรุกทางภาคเหนือตลอดทั้งวันโดยไม่หยุด ไม่แสดงเฉพาะความลับหลักบางอย่างเท่านั้นเนื่องจากพลเมืองมังกรทุกคนเป็นทหาร การถ่ายทอดสดการทำสงครามสามารถทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจและความเชื่อที่ว่าพวกเขาจะต้องชนะทำให้พวก ขามีแรงจูงใจที่จะฝึกฝนและต่อสู้ขณะที่พวกเขาเฝ้าดูการที่แผ่นดินเปลี่ยนจากพื้นที่รกร้างซึ่งไม่มีอะไรนอกจากอันตรายให้กลายเป็นสวรรค์ของมนุษย์ความภาคภูมิใจที่พวกเขามีในการเอาชนะความยากลำบากและการเปิดดินแดนกลายเป็นความมั่งคั่งและพลังการต่อสู้ที่มีค่าที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวเช่นตระกูลหมิงเนื่องจากพวกเขามีสมาชิกในครอบครัวที่ต่อสู้ในแนวหน้า พวกเขาจึงรู้สึกภูมิใจอย่างไม่น่าเชื่อ1 เดือนที่ผ่านมาเราพบกับน้ำพุร้อนพลังวิญญาณที่หายากมากในการรุกทางตอนเหนือ และสนามรบทั้งหมดกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณพวกยอดมนุษย์ที่เคยทำงานในสนามรบ โดยเฉพาะยอดมนุษย์หน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มแสดงความงดงามต่างยินดีกับพรทางยุทธวิธีที่จะปรากฏเพียงครั้งเดียวในพระจันทร์สีน้ำเงิน จากข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ยอดมนุษย์ระดับ1ดาวที่อายุต่ำกว่า30 ปีจำนวนหลายพันคนได้รับการปรับปรุงในระดับต่างๆจากน้ำพุร้อนพลังงานวิญญาณ จากนั้นนักศึกษาจากทั้ง6มหาวิทยาลัยก็เริ่มต่อสู้อย่างดุเดือดพร้อมกับชัยชนะในขณะที่นำโดยนักศึกษาใหม่ เมฆของมหาวิทยาลัยเมืองมังกรพวกเขาต่อสู้อย่างดุเดือดและทะลุขีดจำกัดของชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่า เผยให้เห็นจิตวิญญาณของเมืองมังกรโลกและมนุษย์อย่างเต็มที่ วันนี้เราได้ยึดครองดินแดนอันอุดมสมบูรณ์เป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรตั้งแต่คลื่นโหมกระหน่ำไปจนถึง ทะเลสาบดวงดาวกระจัดกระจายเมืองมังกรได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงบนเส้นทางสู่การพิชิตโลกอื่นเด็กๆของเราจะต้องไปถึงจุดสูงสุดของโลกอีกใบแล้วความแข็งแกร่งของพวกเขาในตอนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน บัดนี้เรามาเป็นพยานกันเถิด
จุด จุด อัญประกาศคู่
จากเสียงของผู้บรรยายมาจากโทรทัศน์หญิงยิชชาไปสู้ซินและปะเจียเฉากลั้นหายใจและมองด้วยตาเบิกกว้าง ทันใดนั้นเลนส์กล้องของโดรนก็ซูมเข้าฉากนั้นถูกขยายอย่างต่อเนื่องและหยุดที่มุมหนึ่งของป่าสุสานซึ่งมีการจัดตั้งสนามกีฬาขนาดใหญ่ มีพื้นที่เตรียมการ2แห่งตั้งอยู่2ฝั่งของป่านักศึกษา200คนจากมหาวิทยาลัยเมืองมังกร และพันธมิตรของมหาวิทยาลัยทั้ง5แห่งกำลังอบอุ่นกันที่นั่นกล้องก็กวาดผ่านพวกเขาไป ในเดือนที่ผ่านมาเราได้ถ่ายทอดสดการต่อสู้ของเหล่ายอดมนุษย์หน้าใหม่เหล่านี้บนแพลตฟอร์มของเรา และเรายังได้สัมภาษณ์ยอดมนุษย์หน้าใหม่ที่โดดเด่นบางส่วนด้วยฉันเชื่อว่าคุณไม่คุ้นเคยกับบางคน ดังที่ผู้บรรยายพูดเช่นนี้กล้องก็หยุดลงครู่หนึ่งเพื่อนักเรียน 2-3 คน พวกเขาทั้งหมดมีความสำเร็จในการต่อสู้ที่โดดเด่นและความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เหนือกว่าคนอื่นๆพวกเขาล้วนเป็นคนที่โดดเด่นในหมู่ยอดมนุษย์ยุคใหม่เหมิงเฉาก็อยู่ในหมู่พวกเขา ราวกับว่าเขาสังเกตเห็นโดรนเขาก็ยิ้มเก่งและโบกมือให้กล้อง ดูสิมันเป็นพี่ใหญ่ ดูเหมือนว่าเขาจะสูงขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอาจจริงจังนะตอนนี้ฉันเกือบถึงหน้าอกเขาแล้ว อัญประกาศคู่ปะเจียเการ้องให้ออกมาเป็นอาเจ้าจริงๆอัญประกาศคู่หมิงอี้ซานและปะเจียเฉาตกใจและดีใจ เกือบ1 ปีที่แล้วลูกชายของพวกเขากลิ้งไปมาบนเตียง โดยสงสัยว่าเขาจะเข้าวิทยาลัยเฉพาะทางที่ดีกว่ามัธยมศึกษาได้หรือไม่ ใครจะคาดคิดได้ว่าหลังจากผ่านไประยะหนึ่งเขาจะสามารถเปล่งประกายเจิดจ้าในสนามรบและโดดเด่นท่ามกลางยอด มนุษย์หน้าใหม่นับพันการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้พวกเขาในฐานะพ่อแม่รู้สึกพอใจและยินดีแต่ใจของพวกเขาก็เจ็บปวดเช่นกันเพราะลูกชาย ยอของพวกเขาฝึกฝนและต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง การแข่งขันนักศึกษาใหม่ระหว่างมหาวิทยาลัยเมืองมังกร และพันธมิตรของมหาวิทยาลัยทั้ง5ซึ่งประกอบด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยการแพทย์และมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ถือเป็นการแข่งขันแบบดั้งเดิมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในอดีตเรามีการต่อสู้แบบกลุ่ม5 ต่อ 5 แต่ในปีนี้เหล่าเยาวชนแห่งเมืองมังกรได้ขึ้นสู่อำนาจ และเราสามารถพูดได้ว่าได้เข้าสู่ยุคทองแล้ว หลายร้อยคนได้บรรลุมาตรฐานของคนดีเด่นในอดีต ดังนั้นการแข่งขันในปีนี้จึงเป็นการแข่งขัน 100 ต่อ 100 ที่ไม่เคยมีมาก่อน และไม่มีทัวร์นาเมนต์อื่นใดที่จะเป็นเช่นนั้น กฎนั้นง่ายมาก ทั้งสองฝ่ายต่างจะส่งผู้สมัครออกไป 100 คน และพวกเขาจะเข้าไปในป่าสุสานที่อันตรายในเวลาเดียวกัน ชิปรับความรู้สึกที่ฝังอยู่ในชุดป้องกันจะตรวจสอบพารามิเตอร์ทางสรีรวิทยาของนักเรียนพวกเขาจะจำลองสถานการณ์และวิเคราะห์การบาดเจ็บของนักเรียนเพื่อตัดสินว่าพวกเขาพ่ายแพ้หรือไม่ ก่อนที่ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของทั้งสองฝ่ายจะพ่ายแพ้ พวกเขาจะมีโอกาสต่อสู้แบบ1 ต่อ 10 และพลิกกระแสแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังก็ตาม ป่าเกรฟยาร์ดมีสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ซึ่งเพิ่มตัวแปรมากมายให้กับทัวร์นาเมนต์ เราจะรอดูว่ามหาวิทยาลัยเมืองมังกร แห่งไหนแข็งแกร่งกว่าหรือพันธมิตรของมหาวิทยาลัยทั้ง 5 แห่ง เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันจากทั้งสองฝ่ายได้เข้าสู่ป่าสุสานแล้วเราจะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันระดับดาวเด่นและการวิเคราะห์จุดแข็งในการต่อสู้ของพวกเขาในระหว่างการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นในภายหลัง เอาล่ะ เรามาเริ่มต้นการแข่งขันอย่างเป็นทางการกันเถอะ
ปัญญประกาศคู่
แม่ปะเจียเกาตื่นเต้นมากจนเธอตบโต๊ะ การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณกำลังทำอะไร
ปัสเจรี
รีบไปหาว่าพี่ใหญ่อยู่ที่ไหน
ปัญญประกาศคู่
เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนให้ฉันส่งข้อความไป ไปซูซินพูดอย่างสงบ ฉันต้องให้ญาติของเราทุกคนดูการแข่งขันของอาเจ้า เธอกดส่งและเปิดแชทกลุ่มอื่น คุณจะทำ ไปเจียเกาเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาก ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันกำลังส่งข้อความถึงเพื่อนบ้านของเรา ไปสู้ซินกล่าว อาเฉาคือความภาคภูมิใจของสวนสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเพื่อนบ้านรู้ว่าเขาออกทีวีพวกเขาจะมาเชียร์เขาแน่นอน เธอส่งข้อความไปอีก แล้วตอนนี้ล่ะ ปะเจียเกาเช็ดเหงื่อของเธอมันมาจากการทำงานและตื่นเต้นของเธอ ฉันยังได้เข้าร่วมกลุ่มซื้อของชำและกลุ่มคนไข้ในศูนย์การแพทย์ด้วย ไปซูซินส่งข้อความเกี่ยวกับการแข่งขันไปยังกลุ่มมากกว่า10กลุ่ม และเธอก็จงใจแนบรูปของหมิงฉายยิ้มให้กล้องเมื่อสักครู่นี้ เธอเพิ่มคำบรรยายว่า ลูกของฉัน ให้กับภาพและส่งให้ทุกกลุ่ม